จงฟังคำของข้า ผู้เป็นนายที่อยู่ห่างไกลเจ้า ข้ากำลังเรียกเจ้า ทาสอสูรของข้า จงมาหาข้า ในเวลาที่ข้าต้องการเจ้ามากที่สุด เวลานั้นได้มาถึงแล้ว การทวงคืนตกอยู่ในน้ำมือของเรา ไปหาลูกแก้วน้ำแข็งแห่งกาลเวลาสัตว์น้อยของข้า จงไปหามัน แล้วเราจะเดินทางกลับไปในห้วงเวลาอดีตด้วยตัวมันเองและที่นั่นแหละ เราจะได้ค้นพบคริสตัลไดโนเสาร์อันทรงพลัง ที่โลกก็ยังไม่เคยค้นพบ มันคือคริสตัลที่ทรงพลังที่จะให้อำนาจพวกเราได้ครอบครองโลกใบนี้ และทุกสิ่งก็จะตกอยู่ในอำนาจการปกครองพวกเรา
เจ้าต้องแพ้ข้าแน่ครั้งนี้พี่สิงห์รับประกันได้เลย
เฮ้ ยะ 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 รังสิงโต ข้าชนะแล้วลีน่า
ก็แง่ล่ะราชาองค์ใหม่
เหมือนข้าจะโดนถากถางอยู่หรือเปล่านะลีน่า เจ้าไม่คิดบ้างหรือว่าสิงโตเจ้าป่าจะกลายมาเป็นพระราชาได้
ใครว่าข้ากำลังชื่นชมอยู่นะพี่สิงห์ข้าก็ภูมิใจเหมือนกันที่พี่สิงห์กำลังฝึกภารกิจหลวง
ฝึกเหรอ
พี่สิงห์
เฮ้ย จริงๆทวิส แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีเวลาว่างเป็นช่วงที่ดีสำหรับของว่างนะ
โอ้โห อาหารว่างช่วงพระอาทิตย์ตกดินฟังดูดีเลยทีเดียวเชียว
ขอบคุณครับ
เป็นบุญคุณเลยนะเนี่ยคุณนาย
ขอบใจ จบ เร็วเข้าสไปซ์ บรรยากาศดี
นั่นแหละพระราชาองค์ใหม่ของเรานะลูกรักแน่ใจนะแม่ แม่แน่ใจนะว่านั่นคือพระราชาของพวกเราอะ ข้าเพิ่งมาจากที่ทุ่งกว้างโน่นกระหม่อม สถานการณ์เริ่มน่ากลัวขึ้นทุกทีข้าไม่รู้ว่าพวกเราจะทนอยู่ได้นานแค่ไหนโดยไม่มีอาหาร มันนานมากแล้วนะไม่แน่ตอนนี้พวกเราควรจะไปหาพวกสิงโตและขออะไรขอความช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอก็พวกสิงโตคือต้นเหตุที่กระทำกับพวกเราและบรรพบุรุษของเรา แกจำไม่ได้แล้วเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะ พวกเขายังพรากความหวังของเราไป พวกเขาฝังเราไว้ในความตายอย่างเยือกเย็น ไม่มีอาหาร ไม่มีที่พัก ทำให้พวกเราตกเป็นเหมือนนักโทษในเมืองของเราเอง ข้าเสียใจเหลือเกินกระหม่อม พวกเราก็เสียใจกันทั้งนั้นแหละ แต่ข้าขอสัญญากับเจ้าว่า ก่อนที่ชีวิตข้าจะสิ้นไป ข้าจะหาทางนำเอาความสุขและเกียรติของพวกเรากลับคืนมาจากพวกสิงโตเหล่านั้น และจะไม่มีเสือขาวตัวไหน ต้องหิวโหยอีก
โอ้โถ ราชินีผู้น่ารักไม่จำเป็นสักหน่อย ข้ายืนยัน
ทำไมจะไม่จำเป็น ต้องสิ ข้ายังไม่รู้จักเจ้าสักนิดพวกไร้ใบหน้าย่า ฮะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ย่า ฮะ ย่า
ข้าบอกเจ้าแล้วไงว่ามันไม่จำเป็นอาวุธของเจ้าก็ทำอะไรข้าไม่ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เจ้ามีและมันก็มีค่ากับข้าอย่างมาก และถ้าเจ้าฉลาดพออย่างที่เจ้าดูเหมือนแล้วก็เจ้าก็น่าจะรู้ว่าสิ่งนั้น มันก็คือกุญแจที่จะแก้ปัญหาทั้งหมด ที่เจ้ามี
ลูกแก้วน้ำแข็งงั้นเหรอ
ถูกต้อง ลูกแก้วน้ำแข็งแห่งกาลเวลา12 เม็ดที่ทรงพลัง ที่จะพาพวกเรากลับไปยังอดีต พลังอำนาจที่พาพวกเราเดินทางย้อนกลับไปในห้วงเวลา และเจ้าก็รู้ดีว่า พลังอำนาจแบบไหนกันที่ดำรงอยู่ในอดีต
คริสตัลไดโนเสาร์โบราณ คริสตัลของความฮึกเหิมความหวาดกลัวและความพินาศ
ใช่
คริสตัลทั้งสามลูกที่สามารถให้พลังอำนาจที่เหนือกว่าสิ่งใดๆทั้งปวงพลังอำนาจที่พวกเรายังไม่เคยเห็นมาก่อน
อำนาจที่ไม่มีวันสิ้นสุดที่เราสองคนต้องการ อำนาจที่จะช่วยให้เจ้าชนะพวกสิงโต ตลอดชั่วกาลนาน
แต่ยังไม่มีใครกล้าที่จะฝ่าเข้าไปในแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเวลา นั่นหมายถึงความตายสำหรับใครก็ตามแม้แต่คิดจะพยายาม
นี่แหละข้าจึงขอเจ้า ด้วยพลังของพวกเราร่วมกัน เราสามารถกลับไปยังเวลาได้อย่างปลอดภัย และช่วยค้นหาคริสตัลไดโนเสาร์ด้วยกัน เราก็จะกลายเป็นพลังที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ แต่มีสิ่งเดียวที่เจ้าเท่านั้นที่ทำได้ เพียงแต่เจ้าจะยอมปล่อยอำนาจจากลูกแก้วน้ำแข็ง มันกำลังร้องเรียกเจ้า ลูกแก้วน้ำแข็งได้เติมเต็มแล้ว เจ้าจะว่ายังไง
ด้วยอำนาจที่ได้ลิขิตไว้ให้กับเผ่าพันธุ์ของข้าและด้วยเผ่าพันธุ์ของข้าข้าขอปลดปล่อยอำนาจของลูกแก้วน้ำแข็งแห่งกาลเวลา และข้าขอสั่งให้นำพวกเรากลับไปยังเวลาแรกเริ่มของเหล่าบรรพบุรุษ เวลา ของยุคไดโนเสาร์
ไหนลองใช้อำนาจและประสาทสัมผัสของสิงโตดูสิพี่สิงห์ประสาทสัมผัสของสิงโตจะช่วยให้เห็นทิศทางของการต่อสู้ แต่จงจำไว้ว่าจงใช้การเคลื่อนไหวพื้นฐาน
ตกลงครับศาสตราจารย์
ไม่ยุติธรรมเอาซะเลยอ่ะ พี่สิงห์จะเห็นได้ยังไงอ่ะ
นั่นสิจริงด้วยนี่อาจจะโดนจับมัดสองมือไขว้หลังไว้ด้วยนั่นเนี่ย ขอโทษทีนะลีน่าข้าแค่อยากจะลองค้นหาความเป็นนักรบเป็นตัวข้าบ้าง
ดีมากพี่สิงห์ เป็นการเคลื่อนไหวที่ดีทีเดียวใช้หลักพื้นฐาน
เอ๊ะนั่นเสียงอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นศาสตราจารย์
เขาได้ทำการประดิษฐ์สิ่งนี้มาเป็นแรมเดือนพี่สิงห์ประจวบเหมาะกับคำทำนาย
คำทำนาย
ใช่แต่ข้ายังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
อะไรคือคำทำนายเหรอทวิส
ข้าก็ไม่รู้สิมันคงจะเป็นอะไรสักอย่างบนเครื่องประดิษฐ์นั่นนะ
เครื่องแสดงผลหรือเปล่า มีอาหารด้วยไหม
อย่าบอกนะว่าหิวอีกแล้วอ่ะ
ใครก็มีใครได้เปิดประตูระบายน้ำออกไปถึงได้มีสัญญาณแปลกๆพระเจ้าเท่านั้นที่รู้และมันก็พ้องกับคำทำนายว่าจะเกิดขึ้นวันนี้ ลีน่าถ้าการคำนวณของข้าถูกต้องแล้วก็ผู้นำสารก็ต้องมานะสิ วันนี้บวกลบคูณหารน่าจะพลาดแค่วันสองวัน
อะไรนะ ส่งของอะไรกัน
ที่นี่น่ะเหรอ น่าจะใช่แล้วล่ะ ฮะ ย่า มันช่างใหญ่เหลือเกินแส้ของข้ายังไม่เคยเผชิญกับศัตรูขนาดนี้มาก่อนเลย ฮะ ฮะย่า
สัญญาณมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นทุกทีเราน่าจะได้เห็นภาพชัดเจนเร็วๆนี้อย่างแน่นอน
นั่นไงข้าว่าข้าเห็นอะไรบางอย่างนะ
นั่นราชินีเฟลิน่าแห่งเผ่าพันธุ์เสือขาว
มี Shadow Master ด้วยอะ
แต่ข้านึกว่าเราชนะพวกมันแล้วนะ
เขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันพี่สิงห์ตอนนี้มันได้สหายใหม่ ข้ามั่นใจว่ามันต้องมีแผนชั่วร้ายสร้างความพิบัติอีกแน่
ความพิบัติแน่ท่านศาสตราจารย์
แผ่นดินไหว มันจะทำอะไรในนามของราชาอดิสานะ
ภูเขาเก่าแก่นั่น โว้ยช่วยด้วย
ช่วยด้วย กำลังทำอะไรนั่นนะพี่สิงห์ นั่นมันแค่สิ่งทดลองเองนะ
นี่แหละศาสตราจารย์เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยนะมันจะต้องซ่อมต่ออีก ก็ได้เขาว่าข้าต้องยอมไปด้วยแล้วล่ะคราวนี้เฮ้ย อุ้ย
โอ้ยแย่แล้วโอ้ย
แล้ว
ช่วยด้วย
อดทนไว้
ช่วยด้วยพี่สิงห์
เราจะไปช่วยพวกเขาพวกเจ้าไปก่อนเลยพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตราย
เร็วสิสไป
พระเจ้าช่วยพวกเราจะทำไงดีเนี่ย
เรามาช่วยแล้วทุกคน
พี่สิงห์
ไปเลยพี่สิงห์ข้าจะอยู่ซ่อมทางนี้เอง
พี่จริงหมู่บ้านด้านล่างมันจะถล่มแน่ๆ
เร็ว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 
เร็วเข้าพวกเราต้องรีบเอาเถาวัลย์มายึดไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อะ เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่แข็งแรงพอ
เราต้องหาเถาวัลย์มาเพิ่ม
ข้าเพิ่งซ่อมเสร็จแบบรวกๆพี่สิงห์แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
ท่านช่างเป็นผู้ที่พึ่งพาได้จริงๆท่านศาสตราจารย์ มาช่วยกันลีน่า มัดไว้ให้แน่นติดกับภูเขามันเป็นความหวังสุดท้ายแล้วมัดให้แน่นเลยสไปค์
ก็ได้จะพยายามนะ
เฮ้ย
หวังว่ามันคงจะมัดอยู่นะ
อ๋อ
มันจะเอาไม่อยู่นะสิ เราจะตกลงไปแล้วอ่ะ
เร็วเข้า
พาข้าไปที่หมู่บ้านศาสตราจารย์ที่ใต้ภูเขา
ใต้ภูเขางั้นเหรอแต่
เดี๋ยวนี้ศาสตราจารย์
โอ้ยแย่แล้ว
ด้วยพลังอันแกร่งกล้าของสิงโต อีก นิดเดียว ศาสตราจารย์ ทิศภูเขา ข้าว่า
สองพี่น้องแตกหักมารวมกัน แน่นอนปีศาจร้ายได้มีส่วนผัวพัน แต่ทำกลางสายใยแห่งชีวิต จะมีสัญญาณแห่งความหลักแหลมผู้นำสารจะมาพร้อม กับความศักดิ์สิทธิ์
ผู้นำสาร
ผู้นำสาร
เจ้าต้องเป็นผู้นั้น ผู้ที่เป็นผู้นำและเป็นความหวังเดียว
ข้าคือราชา
และเจ้าคือเพื่อนผู้ที่ซื่อสัตย์ สหายในอดีต ปัจจุบันและอนาคต อันไกลถูกลิขิตเพื่อช่วยเหลือราชาให้รอดพ้นจากการทำลายของเวลา เขตสถานศักดิ์สิทธิ์ในประวัติศาสตร์ได้ถูกทำลายและถูกทำนายไว้ การตายเป็นจุดจบที่ต้องมาถึงหากไม่มีใครไปขัดขวางคริสตัลทั้งสามลูกที่กำลังตกไปอยู่ในเงื้อมือของปีศาจร้าย ถ้าเจ้าพลาด โลกนี้และทุกสิ่งทุกอย่างในโลกแห่งนี้จะถูกพังพินาศไปด้วย และตลอดกาล
ช่วยพวกเราด้วยพี่สิงห์ท่านคือพระราชานะ
จงใช้ของสิ่งนี้เพื่อค้นหาเผ่าพันธุ์ของบรรพบุรุษเรา แล้วพวกเขาจะบอกเจ้าว่าจะค้นพบคริสตัลได้อย่างไร เจ้าจะต้องซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้น จะเป็นอย่างเดียว ที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างให้สุดท้ายกลับมาเหมือนเดิมได้
ท่านอาจารย์เท่า เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี เราจะหาบรรพบุรุษของท่านได้ที่ไหน
จะเริ่มต้นหรือจบท้ายของการค้นหา ไม่ได้อยู่ที่เผ่าพันธุ์ภูเขาหรือเวลาในอาณาจักรนี้ มันอยู่ในอดีตเวลาของอาณาจักรต่างหาก อาณาจักรของไดโนเสาร์
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่แพนเค้กเองค่ะ วันนี้นะคะพี่แพนเค้กจะมาพากย์เป็นลีน่าค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนของพี่สิงห์นั่นเองค่ะ และในตอนต่อไปนะคะ น้องๆต้องห้ามพลาดชมแน่นอน เพราะว่าพี่สิงห์และเพื่อนๆ จะเดินทางย้อนเวลากลับไปหาไดโนเสาร์กันค่ะ และมาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่สิงห์และเพื่อนๆจะสามารถปกป้องคริสตัลทั้งหมดได้หรือไม่ค่ะ
ทำไมพวกมันเร็วขนาดนี้เนี่ย
มันคือตัวล่าของสายพันธุ์เสือขาวน่ะ
เรารู้แน่ชัดเลยว่าคริสตัลนั้นอยู่ที่ไหน พวกเจ้าต้องการเราในการค้นหาครั้งนี้ แล้วเราก็ต้องการเจ้าทำให้ราชาพ่ายแพ้ไป พี่สิงห์ พี่สิงห์